สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากปลูกแตงโมไว้กินเองที่บ้าน ถ้าปลูกเก่งแล้วคุณจะปลูกเป็นอาชีพหลักหรือเสริมได้เลยการขายเนี่ยมันแพงมากกว่าเท่าตัวที่เราเห็นขายทั่วๆไปเนี่ยคือจะมีการฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราเร่งโตด้วยปุ๋ยเคมี เพราะว่าแตงโมอะครับมีอายุการปลูกเนี่ยเพียงแค่ 65 วัน คุณคิดดูง่ายๆจาก 1 เมล็ดนะครับแล้วจะเจริญเติบโตภายใน 2 เดือนนิดๆเนี่ยให้ได้เป็น 1 ผลนะฮะให้ผลแบบโตได้เร็วนะครับมันเลยจำเป็นต้องพึ่งปุ๋ยวิทยาศาสตร์แต่วันนี้ผมก็พาทุกคนมาดูการปลูกอีกแบบหนึ่งศาสตร์นะฮะก็คือการปลูกแบบ Organic นะฮะ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักปลาทะเลง่ายกว่าที่คิดครับเพียงแค่ฉีกซองใส่ถังทำตามสูตรได้เลยไม่ต้องปวดหัวในการหาวัตถุดิบอีกต่อไปสนใจสั่งซื้อได้ที่ @Fishhead99 ครับ
ผมจึงจำเป็นต้องใช้มุ้งนะครับกางนอนนี่นะครับไว้เพื่อกันแมลงนะครับตัวนี้จะใช้เป็นวัสดุ2ตัวนะครับเป็นปุ๋ยหมัก1ส่วนแล้วก็ ขุยมะพร้าว1ส่วนนะครับผสมให้เข้ากันแล้วก็นำมาเพาะต้นกล้าก็สามารถทำได้แต่ถ้าใครไม่มีหรือใครหายากก็ใช้เป็นพิษมอสก็ได้นะครับง่ายกว่าเยอะเลยการเตรียมดินครับเราสามารถทำได้2วิธีวิธีที่1เราสามารถนำปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกเนี่ยมาใส่แต่ละหลุมแต่ละหลุมแต่ละหลุมก็ได้อย่างเช่นระยะห่างของหลุมเนี่ย50เซนติเมตรนะครับเราเอาปุ๋ยหมักเนี่ยมาใส่นะครับก็คือขุดหลุมประมาณนึงแล้วก็เอาปุ๋ยหมักเข้าไปแล้วก็เคล้ากันแล้วก็นำไปปลูกพืชได้1หลุมเราก็ใส่ประมาณ1กิโลกรัมครับสำหรับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก และอีกหนึ่งวิธีคุณก็สามารถนะครับโรยไปในแปลงได้เลยแล้วก็เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันและพักทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วันนะครับเราก็สามารถนำไปปลูกพืชได้ครับ หลังจากฟ้าหลังฝนนะครับย่อมดีเสมอนะฮะทีนี้เราก็เริ่มทำค้างเพื่อจะให้ต้นแตงโมนะครับเลื้อยขึ้นไปเป็นแนวตั้งเพื่ออะไรนะครับข้อนี้มีข้อดีนะ1เพื่อ ทำให้อากาศมันถ่ายเทพวกเชื้อราแบคทีเรียเนี่ยจะมีโอกาสเป็นน้อยมากนะครับแล้วก็ยังไม่เป็นที่ซุกซ่อนของแมลงแมลงก็จะลดลงจึงทำให้การปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับและหลังจากนั้นเราจะพ่นนะครับพวกสมุนไพรหรือ นะครับน้ำหมักปลาทะเลหรือน้ำหมักปลาน้ำจืดเนี่ยทุกวันอย่างไหนอย่างหนึ่งก็ได้จะช่วยให้แมลงเมาและมึนและประคับประคองให้ต้นแข็งแรงพอต้นแข็งแรงแล้วนะครับ แมลงจะกวนน้อยลงหรือกินนิดนึงนะครับก็จะบินหนีไปนะครับเพราะว่ารสชาติจะไม่ค่อยถูกปากแหละนะครับและตอนนี้นะครับแตงโมของเราก็จะเริ่มเบ่งบานด้วยดอกนะครับจะเป็นดอกตัวผู้หรือดอกตัวเมียก็แล้วแต่นะครับการปลูกกลางแจ้งเนี่ยจะมีพวกแมลงผึ้งนะครับหรือชันโรงมาผสมเกสรให้ในตอนเช้าๆแต่ถ้าให้ชัวร์นะครับเราก็ควรผสมมือเพิ่มเนาะเพื่อเราจะสามารถเลือกผลผลิตนะครับให้มันดีที่สุดได้มันจะติด 2-3 ผลก็แล้วแต่ต่อ1ต้นนะครับเราจะเลือกไว้เพียง1ต้น1ลูกเท่านั้นนะครับเพื่อความสมบูรณ์เพื่อรสชาติที่ดีนะครับเขาจะขยายผลได้ดีตามว่าเราสามารถเนี่ยดูแล ต้นแตงโมก่อนหน้านี้ได้ดีแค่ไหน เขาเรียกว่าการสะสมธาตุอาหารนะครับ ยิ่งเราสะสมธาตุอาหารไว้กับใบลำต้นเยอะสังเกตยังไงใบจะหนาใบจะเขียว ผลแตงโมก็จะเจริญเติบโตในช่วงแรกนะครับเร็วมากขึ้นเท่านั้นครับ แต่ถ้าการใช้น้ำหมักปลาทะเลผมสังเกตว่ามันเจริญนะครับเติบโตได้เห็นผลชัดมากนะครับ รวมไปถึงพวกโรคเหี่ยวเขียวแบคทีเรียในดินเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นน้อยมากๆนะฮะอันนี้จะเป็นข้อดี และในช่วงการขยายผลของแตงโมเนี่ยคุณยังสามารถใส่พวกสูตรปุ๋ยหมักที่เราเคยหมักเนี่ยเอาไปใส่บริเวณรอบๆโคนต้นนะครับ มันจะช่วยทำให้ธาตุอาหารเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ต้นแตงโมสามารถนำไปใช้ได้ดีขึ้น เพราะว่ามันต้องเร่งโตนะครับ เพราะมันเหลืออีกไม่กี่วันแล้ว เพราะแตงโมนะครับเป็นพืชอายุสั้น หลังเจริญเติบโตเนี่ย เพียงได้ประมาณ 28ถึง1เดือนเนี่ยก็เริ่มผสมเกสร และอีกไม่ถึงเดือนนะครับ ประมาณ 28 วันนะครับ หรือ 1 เดือนเนี่ยก็จะเริ่มเก็บผลผลิตแล้วนะครับ มันใช้ระยะเวลาไวมากๆนะครับ เราก็รอเก็บผลผลิตนะครับ เพื่อขายเราก็จะมีการเทสก่อนนะฮะเก็บเกี่ยวจริงประมาณ 5 วันนะครับ หลังผสมเกสร 25 วันเนี่ยแตงโมจะเริ่มออกสีแดงแล้วนะครับแล้วเริ่มมาวัดหวานแล้ว ถ้าแตงโมอยู่ที่ 10 บริกนะครับหรือ 11 บริกยิ่งดีนะครับ แสดงว่ามาตรฐานแน่นอนนะครับ เก็บจริงก็จะอยู่ที่ประมาณ 12ถึง13 บริก ซึ่งเกินกว่าค่ามาตรฐานนะครับ เพราะค่ามาตรฐานของแตงโมเนี่ยควรอยู่ที่ประมาณ 10 บิกครึ่งหรือ 11 บิกนะครับ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาดูวิธีการปลูกแตงโมแบบออร์แกนิกนะฮะปลูกแล้วนะครับ ได้ราคาดีแน่นอน แต่ข้อที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆ คือมันยากมาก ผมปลูกมากี่ครั้งผมก็อยากบอกว่ามันยากอยู่นะครับ เพราะคนอื่นน่ะฉีดยาเนี่ยอยู่ได้เป็น 7 วัน 14 วันของผมพ่นน้ำหมักไล่แมลงได้ 2 วัน 3 วันอย่างเงี้ยถ้าในมุ้งก็ดีหน่อย ได้ประมาณสัก 5-7 วันก็พ่นป้องกันอีก 1 ครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาดูวิธีการปลูกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้ครบ 87 ไลค์นะครับ แล้วกดแชร์ให้ครบ 5 แชร์ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ผมปอน Farming Thailand สวัสดีครับ
Okay.